แค่เปิดโลกก็เปลี่ยน ปวดตับดีกว่าปวดใจ ความรักนะจ๊ะ ครับทำไก่ครับไก่ป่าที่หาได้ครับ ปกติเขาจะคาบไปกินในน้ำครับ วันนี้ <laughs> แต่วันนี้แกถอนขน <laughs> ปกติก็จะคาบไปกินในน้ำวันที่ถอนขนก็ว่า กินให้เด็กมันดูแกว่ากินให้เด็กหน่อยมันเบิ่งแล้วว่า อ่าปกติวันพระนี่คือไปกินในน้ำ
ครับผม
คาบไปกินในน้ำ
ลากไปที่น้ำครับผม
มันมันบ่ติดคอ
มันบ่ติดคอ คนกับบ่ต้องถอนครับ
ขนก็บ่ต้องถอนอย่าง นี่นะครับ มือสังหารครับ นี่แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองครับ หน่อไม้จม วันนี้พกพาดวกแล้วเข้าป่าเข้าอะไรมันมีแบบกวดเนาะ ใส่วิญญาณไก่ลงไปครับ ใส่วิญญาณไก่ลงไปเลย สูตรพี่พรานไม่เหมือนใครนะครับ คั่วให้หอมก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยใช้น้ำลง เข้าไปในหมู่บ้านพอดีเจอไก่ ก็เลยจับมาก่อนครับเซ็นไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยจ่ายทีหลัง ไม่มีปัญหาชาวบ้านดีใจครับน้ำตาไหล ตื้นตันใจครับผมเห็นน้ำตาแดงๆไม่พูดอะไรมากแค่ยืดไก่ให้ แล้วก็โบกมือบายบาย โอเคใส่น้ำไม้ดองลงไป ใส่แมงตังขวดนี่ครับ ก็ใส่ไปทั้งขวดครับมันแกะยาก ทำทำหาอะไรก็ไม่รู้ แม่ง ฝา มาแย้วมาแย้ว อืม สุดจัดประหลัดบอก นี่ครับ มาแล้วครับกินในป่าอะไรมากมาย ความสุขที่คุณหาไม่ได้